สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary นะคะ จิตวิทยาความสัมพันธ์มีประโยคหนึ่งที่อธิบายความจริงของความรักได้อย่างเจ็บปวดที่สุด นั่นคือ คนที่ทำร้ายคนอื่น มักเป็นคนที่เคยถูกทำร้ายมาก่อน และประโยคนี้ใช้ได้กับความสัมพันธ์เชิงรักอย่างลึกซึ้ง เพราะคนที่ใจร้ายใส่คนรักไม่ได้เกิดจากการเป็นคนเลวโดยกำเนิด แต่บ่อยครั้งเกิดจากแผลใจจากอดีตที่ไม่เคยได้รับการเยียวยา วันนี้เราจะค่อยๆพูดกันแบบยาว ลึก และอ่อนโยน เหมือนคุณกำลังฟังพอดแคสต์ที่ไม่ได้ตัดสินใคร แต่พาเราเข้าใจหัวใจมนุษย์อย่างแท้จริง ว่าทำไมคนที่ควรจะรักกลับทำร้าย ทำไมคำว่ารักถึงปนกับความเย็นชา ความเงียบ การทำให้เจ็บ และทำไมบางคนถึงรักไม่เป็น แม้จะอยากรักมากก็ตาม คนที่ใจร้ายใส่คนรัก มักไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายตั้งแต่แรก แต่เมื่อเขาไม่เคยได้รับความรักอย่างปลอดภัยในอดีต เขาจะไม่รู้วิธีมอบความรักที่ปลอดภัยให้ใครเลย แผลใจจากวัยเด็ก เช่น การถูกละเลย การถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง การเติบโตมาในบ้านที่ความรักมีเงื่อนไข หรือบ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบและความกลัว จะสอนเด็กคนนั้นว่า ความรักไม่ใช่ที่พัก แต่คือสนามเอาตัวรอด เมื่อเด็กโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เขาจะพกบทเรียนนี้ติดตัวมาโดยไม่รู้ตัว และใช้มันในความสัมพันธ์กับคนรัก หลายคนเติบโตมาโดยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอจะได้รับความรักแบบอ่อนโยน พวกเขาอาจเคยต้องทำตัวดี ต้องเก่ง ต้องไม่สร้างปัญหา ถึงจะไม่ถูกทอดทิ้ง หรืออาจเคยถูกทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกของตัวเองไม่สำคัญ เมื่อโตมา คนกลุ่มนี้จะกลัวความใกล้ชิดอย่างลึกซึ้ง เพราะความใกล้ชิดหมายถึงความเสี่ยงที่จะถูกทำร้ายอีกครั้ง ดังนั้น วิธีป้องกันตัวเองที่เขาเลือก คือการสร้างกำแพง และบางครั้งกำแพงนั้นก็คือความเย็นชา ความเฉยเมย หรือการทำร้ายคนรักก่อนที่จะถูกทำร้าย คนที่มีแผลใจจากอดีต มักสับสนระหว่างความรักกับการควบคุม เพราะในอดีต ความรักอาจมาพร้อมการบงการ การตำหนิ หรือการใช้อำนาจ เขาอาจเติบโตมาในบ้านที่พ่อแม่รัก แต่รักด้วยการควบคุมทุกอย่าง ทำให้เขาเรียนรู้ว่า ถ้ารักต้องกำหนด ต้องจัดการ ต้องทำให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราคาดหวัง เมื่อเข้าความสัมพันธ์ เขาจึงแสดงออกด้วยการกดดัน วิจารณ์ หรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีพอ โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการทำร้าย ไม่ใช่การดูแล อีกบาดแผลหนึ่งที่พบบ่อย คือการถูกทอดทิ้งหรือถูกปฏิเสธในวัยเด็ก เด็กที่เคยรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่อยู่ตรงนั้นในวันที่เขาต้องการ จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่กลัวการถูกทิ้งอย่างรุนแรง แต่แทนที่จะพูดความกลัวออกมา เขากลับแสดงออกด้วยการผลักไส ใช้คำพูดแรง หรือทำให้คนรักเจ็บก่อน เพื่อให้ตัวเองเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ เพราะในใจลึกๆ เขาคิดว่า ถ้าฉันไม่ผูกพันมาก ฉันก็จะไม่เจ็บมาก นี่คือกลไกป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ความโหดร้ายโดยตั้งใจ คนที่ใจร้ายใส่คนรัก ยังมักมีปัญหากับการจัดการอารมณ์ เพราะในวัยเด็กเขาอาจไม่เคยได้รับการสอนให้เข้าใจ หรือแสดงอารมณ์อย่างปลอดภัย เขาอาจเคยถูกดุเมื่อร้องไห้ ถูกบอกว่าอ่อนแอเมื่อแสดงความเสียใจ หรือถูกลงโทษเมื่อโกรธ เมื่อโตขึ้น อารมณ์ที่ไม่ได้รับการยอมรับจะออกมาในรูปแบบที่บิดเบี้ยว เช่น การประชด การเงียบใส่ การพูดทำร้าย หรือการปะทุรุนแรงกับคนที่ใกล้ที่สุด เพราะคนรักคือพื้นที่เดียวที่เขากล้าเผยแผลออกมา แม้จะเป็นวิธีที่ผิดก็ตาม อีกหนึ่งรูปแบบคือ คนที่เคยถูกทำร้ายทางอารมณ์อย่างต่อเนื่อง จะพัฒนาความเชื่อว่า ความรักต้องเจ็บ เขาอาจรู้สึกไม่คุ้นเคยกับความรักที่อ่อนโยน และกลับรู้สึกตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ที่มีดราม่า มีการขึ้นลงแรงๆ เพราะมันสอดคล้องกับระบบประสาทที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเมื่ออยู่กับคนที่รักเขาอย่างสงบ เขาอาจเผลอทำลายมัน เพราะความสงบทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างประหลาด นี่ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะหัวใจเขายังไม่รู้จักความรักที่ไม่เจ็บ อย่างไรก็ตาม การเข้าใจว่าคนใจร้ายมีแผลใจ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับการถูกทำร้าย การเข้าใจคือการอธิบาย ไม่ใช่การแก้ตัว ความรักไม่ควรเป็นพื้นที่ที่ใครต้องเจ็บซ้ำๆ เพื่อเยียวยาใครอีกคนหนึ่ง คนที่มีแผลใจมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อการเยียวยาของตัวเอง ไม่ใช่ใช้คนรักเป็นที่รองรับความเจ็บจากอดีต
สำหรับคนที่รักใครสักคนที่ใจร้าย สิ่งสำคัญคือการแยกให้ออกว่า อะไรคือความเข้าใจ และอะไรคือการละเลยคุณค่าของตัวเอง คุณสามารถเห็นใจเขาได้ โดยไม่ต้องยอมถูกทำร้าย คุณสามารถเข้าใจอดีตของเขาได้ โดยไม่ต้องยอมให้ปัจจุบันของคุณเจ็บปวด ความรักที่ดีต้องมีทั้งความเห็นใจและขอบเขตที่ชัดเจน ในอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่รู้ตัวว่าตัวเองใจร้ายใส่คนรัก การตระหนักรู้คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด การยอมรับว่าพฤติกรรมบางอย่างของเราไม่ได้เกิดจากนิสัย แต่เกิดจากบาดแผลที่ยังไม่หาย คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การเยียวยาอาจต้องใช้เวลา ต้องใช้การบำบัด การเรียนรู้การสื่อสารอย่างปลอดภัย และการฝึกอยู่กับอารมณ์ของตัวเอง โดยไม่โยนมันใส่คนอื่น การเยียวยาแผลใจจากอดีตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งจำเป็น หากเราอยากมีความรักที่ไม่ทำร้ายกัน คนที่ไม่เคยเยียวยาจะรักผ่านแผล และแผลนั้นจะไปทำร้ายคนที่เขารักที่สุดเสมอ ในขณะที่คนที่เริ่มเยียวยาจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความรักไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวด และความใกล้ชิดไม่จำเป็นต้องมาพร้อมการป้องกันตัวแบบรุนแรง สุดท้ายอยากให้คุณจำไว้นะคะว่า ถ้าคุณเคยถูกคนรักใจร้ายใส่ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ดีพอ แต่แปลว่าคุณไปอยู่ใกล้แผลที่ยังไม่หายของใครบางคน และถ้าคุณรู้ตัวว่าเคยใจร้ายกับคนที่คุณรัก นั่นไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเลว แต่มันกำลังชวนให้คุณกลับมาดูแลแผลในใจตัวเองอย่างจริงจัง ความรักที่แท้จริง เริ่มจากการไม่ทำร้ายกัน และบางครั้งการไม่ทำร้ายใคร คือการกล้าหันกลับมารักษาหัวใจของตัวเองก่อนค่ะ